ฟ้าคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือโฟมากะโตเดือหาเดือโหโฟโตโซโซนูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลองโอโออยู่คาโกโก โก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 
ที่แล้วอ่ะ โอ้เขาได้กันแล้วนะ แล้วเนี่ยวิธีการขัดแย้งต้องทำไงรู้เปล่า ใบนิ่งๆอ่ะใบนิ่งๆอ่ะใบปลิวอ่ะ หวานหวาน วันนี้แรงนะหวานหวาน
จานมาแต่งงานเยอะ
ใครอ่ะใครเข้ามาผิดคิวอ่ะ อีเม จานจบนอกอ่ะ นั่งเครื่องบินมามันติด
จานเป็นไรครับจานเป็นไรครับ
เด็กๆมันเป็นสไตล์การแต่งตัวอาจารย์คิดว่าแต่งแบบนี้มันสวย ถ้าเด็กๆมาแต่งแบบนี้ อาจารย์บอกไงอาจารย์บอก
แล้วแต่อาจารย์
เด็กๆอาจารย์คิดว่าเด็กๆคงจะ สามารถไปสอบได้แล้วล่ะถ้าไม่ฟังอย่างเงี้ย โอเคงั้นอาจารย์จะบอกข้อสอบนะ โอเคอาจารย์บอกข้อสอบแล้ววันศุกร์เจอกันแล้วกันแล้วก็มาสอบด้วยนะ
รู้ยังดีใจแค่ไหน
อาจารย์จะสอบวันศุกร์แต่จะอ่านหนังสือทันเหรอ
ทันเนี่ย
ทันอยู่ชิวๆชิวอยู่แล้ว แต่เขาเหมือนจะแกล้งเราเลยนะเว้ย
ดูนี่บอกข้อสอบ
มันไม่ยุติธรรมเลยนะอย่างนี้เราต้องประท้วง
ใช่
ไม่ยอมอาจารย์ใจร้ายใจร้าย ประท้วงประท้วงเราไม่อยากสอบวันศุกร์
เราดูอาจารย์กันแน่เราจะไม่ยอม
ไม่ยอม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 
อ้าวน้องวัน
อ้าวคุณป้า
เจอหนู
สวัสดีค่ะ
รู้จักสามคนนั้นไหมพรมนน็อตอะที่เรียนเอกพัฒน์อะ
รู้จักค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็สามคนนั้นน่ะชวนเพื่อนไปประท้วงไม่ยอมสอบวันศุกร์ป้าก็เลยอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาประท้วงกันมีสาเหตุอะไรพอจะรู้ไหม
รู้ค่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
มอนซีเรเธอเห็นอาจารย์ใหม่ในภาคของเราหรือยังนะ
เห็นแล้วพอเห็นยัง
เห็นแล้วเหมือนกัน
หน้าเขาเป็นยังไงนะ
ตั้งแมบ
หรอหน้าแป้นเนาะใช่ไหมแพง
เราก็ว่าอย่างนั้นแหละอุ้ยคอนเสิร์ตนี้น่าดูจังเลยอ่ะชวนเพื่อนไปดูดีกว่า
เธอใช่ไหม ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลน็อต วันศุกร์นี้ว่างเปล่าไปดูคอนเสิร์ต PSY กัน
อ๋อที่ไหนเหรอ
ที่ทันเดอร์โดมอ่ะ
ว่างสิคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะชวนเพื่อนให้นะคะ ว่าแต่เจอกันที่ไหนอะคะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันหน้าหอเธอนะวันศุกร์อ่ะ จ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อะไรเหรอ
ก็เพื่อนเราอะที่ชื่อวานอะเขานัดเราไปดูคอนเสิร์ตอะ
ที่ไหน
ที่ทันเดอร์โดม Impact Arena
เมืองทองธานี
Yes.
เย่ ไปไหมอะ
วันไหน
คอนเสิร์ตใคร
คอนเสิร์ตใครเออใช่ใช่คอนเสิร์ตใคร
ก็วง PSY ไงล่ะ
อ๋อเพลงนี้มันเพลงอะไรนะแพง
กำลังซื้อเตย
เฮ้ยมันใช่เพลงนี้ปะ โอ้ยเพลงนี้ปะ
ว้ายใช่ใช่
เฮ้ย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  อู้มันเนาะมันน่าดูเลย
เอามึงไม่ต่อ
เธอถ้ามันอย่างเงี้ยวันศุกร์อะเราไปกันดีกว่าไหม
โอเค
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอป้าจะได้จัดการถูกสามคนนี้มันร้ายนักนะ เซ็งว่ะ
โอ๊ยไหนโอ๊ย
นี่ไง
โอ้ย15 คะแนน
จารย์ถามว่า8แบบ15เรียน
ใช่เหรอเขียนที่ไหนเดียว ไหนเดี๋ยว
ไม่ใช่แผ่นสองเหรอให้อาจารย์มาเปล่า
อาจารย์คนเดียวไหม
มาได้แค่นี้เองอ่ะ
เฮ้ยทำไมนี่ตั้ง21อ่ะ
อุ้ยเราตกอ่ะ
โง่ไงทำไมอ่ะ ไม่
เพื่อนบอก
เห็นยัง
เฮ้ยเราตกได้ไงอ่ะ
ค่ะ ทำไมนี่เราก็ตั้งใจเรียนทำไมเราตกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แย่งเราต้องไปหัวใหม่เรา
ตกได้ยังไง
เอาโง่แล้วยังจะไปประท้วงอีกเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
จริงๆพวกเราก็ตั้งใจเรียนแล้วดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
อาจารย์ขี้โกงอ่ะอาจารย์ใจร้ายอ่ะ อาจารย์
เสียงอะไรอ่ะ
พวกหนู
ใครมาส่งเสียงเอะอะโวยวายหน้าห้อง นี่พวกเธอมานั่งทำอะไรกันน่ะ
พวกหนูมาเรียกร้องความเป็นธรรมกับอาจารย์ค่ะ
ความเป็นธรรมอะไรของพวกเธอ
ก็คะแนนสอบของพวกหนูไง
ใช่
ทำไม
เรียนเก่งทำไมได้คะแนนสอบน้อยอ่ะ
ใช่
เธอรู้ได้ยังไงว่าเธอเรียนเก่ง
ก็หนูตั้งใจเรียนอ่ะ
พฤติกรรมของเธอในการเรียนอ่ะมันไม่ใช่เลยนะ
หนูรู้อาจารย์แกล้งพวกหนู
จานปักปามเปล่า
ใช่
พวกเธอมีหลักฐานอะไร
มี
จานก็ให้พวกหนูไปดู ข้อสอบที่จานตรวจ
ใช่ งั้นหนูขอเป็นตัวแทนเพื่อไปตรวจสอบคะแนน
ไปเลย
ได้ชยาพร
กล้าเปล่า
เมื่อเธอกล้าขออาจารย์ก็กล้าให้ ตามอาจารย์มาที่ห้องพักครู
อาจารย์หนูชอบแกล้งพวกหนูหนูรู้
ออน
ชอบที่หน้าพวกหนูดิ
ไปดูให้มันรู้ไปเลย
ได้ไปดูเลยนะว่าจารย์อ่ะตัวจริงหรือเราอ่ะโง่
ตามอาจารย์มา เธออยากดูคะแนนสอบใช่ไหมชยาพร
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่คือคะแนนสอบทั้งหมดของทุกคนนะ และนี่คือคะแนนสอบ ข้อสอบของพวกเธอ3 คน
ขอบคุณค่ะอาจารย์ที่ให้หนูดูข้อสอบ
เป็นยังไง
หนูยอมรับค่ะว่าพวกหนูทำพลาดค่ะ
โอเค อาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรอยากให้กลับไปปรับปรุงตัวนะ
ค่ะ
อย่าทำอย่างนี้อีก
ค่ะ
มันเสียเวลาคนอื่นเขา
ได้ค่ะอาจารย์
โอเค
ขอบคุณนะคะ
โอเคอาจารย์ใจแข็งพึ่งได้อยู่แล้ว
เป็นไงวะ
อาจารย์ตรวจผิดใช่ไหมวะพร
เออ เราไม่ได้ทำผิดใช่ปะ
ทำไมมึงสายหน้าอย่างนั้นล่ะ
เราทำพลาดว่ะ
อุ้ยจะเป็นไปได้ยังไง เราอ่านหนังสือมันนะ
เราก็ตั้งใจเรียนนะในห้อง
ใช่
เราทำพลาดจริงๆว่ะ
พลาดอะไรอ่ะ
เราทำพลาดเมื่อกี้เราไปดูแล้ว
ไม่น่าเป็นไปได้
ทำไมอ่ะ เราจะทำยังไงอ่ะ อืม กากบาทเลยเหรอ
ไม่น่าเป็นไปได้นะมึง
ทำไมดีอ่ะ แปลกใจอ่ะ
เป็นไงพวกเธอเถียงไม่ออกสิท่า พวกเธอเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าทุกคนในประเทศอ่ะต่างคิดเหมือนเธออ่ะออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อประโยชน์ตนเองอ่ะไม่ใช่ประโยชน์ของส่วนรวมอ่ะ ประเทศชาติจะเป็นยังไง ถ้าเธอเอะอะก็ออกมาประท้วงแบบเนี้ยกฎระเบียบจะเป็นกฎระเบียบได้ยังไง ถ้าประท้วงอาจารย์ไม่ว่าหรอกนะ แต่อยากให้พวกเธอคิดนิดนึงว่าพวกเธอออกมาประท้วงเพื่ออะไรกันแน่
พวกเราขอโทษค่ะอาจารย์ขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ยกโทษให้ ผิดแล้วรู้จักรับผิดอ่ะ
ไม่ใส่ใจ ผู้คนหลากหลาย วุ่นวายสับสนมากมายเกินไปเพียงพอละเอา และความจริง บางที่ต้องใช้ เป็นความสมควรที่ดูไปยิ่งดูเข้าใจ และก็ยังหา ทางเดินที่ในวันนี้ไม่มีใครที่ดูเข้าใจในความกังวลมากมายที่ฉันมีอยู่ตรงนี้ขอเพียงบางวันจะมองกลับหลังแล้วเจอทางที่ดูคุ้นเคยไม่เลยไม่มีเธอสักแม่งไง คิดฉันเองพอหรอ